สวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานนะครับช่าง แอร์ อี เทค นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ทำสุญญากาศนะครับ ก็คือ ต่อเนื่องจาก เรื่องของการ ตรวจเช็ครอยรั่วนะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็ครอยรั่ว ในระบบปรับอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการสุญญากาศนะครับ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเราทำสุญญากาศเพื่ออะไรหนึ่งนะครับ การทำสุญญากาศนั้นเพื่อดูดนะครับความชื้นนะครับออกจากระบบ นะครับ เพราะว่าความชื้นนั้นนะครับจะทำให้เกิด ทำให้เกิดการ กลั่นตัวเป็น เป็นละอองน้ำหรือเป็นหยดน้ำได้ในระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องทำสุญญากาศเพื่อเอาความชื้นออกจากระบบให้หมดนะครับ เรามาดูกันว่าเครื่องมือที่ใช้ในการ ทำสุญญากาศนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับอุปกรณ์ตัวแรกก็คือ manifold gauge นะครับ manifold gauge นะ ต่อไปนะครับเครื่องมือตัวที่สองนะครับก็คือเครื่องทำสุญญากาศนะครับ เครื่องทำสุญญากาศนะครับ แล้วก็นะครับก็เป็นเครื่องปรับอากาศที่ทำการติดตั้งชุด fan coil unit และชุด condensing unit นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมีการ เดินท่อนะครับเพื่อเชื่อมต่อระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการตรวจเช็ครอยรั่วเสร็จแล้วว่าระบบนั้นเป็นระบบที่ปิดสนิทแล้วไม่มีรอยรั่วซึม เราจะทำการทำสุญญากาศหรือทำ vacuum ทันทีนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวิธีการต่อ manifold gauge นะครับ เราจะต่อ manifold gauge ทางด้านฝั่ง compound gauge นะครับหรือเกจด้านแรงดันต่ำนะครับหรือเรียกว่า low pressure gauge ก็ได้นะครับนะสายเกจก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับนะต่อเกจ นะครับต่อ manifold gauge เข้ากับ ท่อบริการของเครื่องปรับอากาศนะครับนะโดยที่นะครับการต่อ manifold gauge นั้นเราจะ หมุนนะครับนะสายต่อเข้าไปเนี่ยนะครับในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเข้าไปจนจนตึงมือนะครับจนสุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับสายบริการของ manifold gauge นะครับสายบริการของ manifold gauge ก็จะต่อเข้ากับเครื่องทำสุญญากาศนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ นะครับ เปิดวาล์วของ manifold gauge นะครับทางด้านแรงดันต่ำ นะครับ เปิดเวลาเปิดวาล์วเราจะเปิดประมาณกึ่งหนึ่งนะครับหรือครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ manifold gauge นั้นอยู่ใน ในตำแหน่งที่วาล์วเปิดอยู่นะครับ เสร็จแล้วทำการเดินเครื่อง vacuum เมื่อทำการเดินเครื่อง vacuum นะครับ เราจะเห็นว่าเข็มของเกจนะครับทางด้าน low นะครับจากตำแหน่งศูนย์ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ โดยที่เราจะดู สเกล นะครับของเกจนะครับที่มีค่า นะครับต่ำสุดอยู่ที่ ลบสามสิบหน่วยเป็นปอนด์เอ้ยขออภัยครับลบสามสิบหน่วยเป็น นิ้วประหลอดหรือว่า ไอ เอ็น เอช จี นะครับนะ ในการทำสุญญากาศหลังจากที่เราทำการ หลังจากที่เราทำการ ตรวจเช็ครอยรั่วแล้วเนี่ยระบบไม่รั่วนะครับเราจะทำการ vacuum หรือทำสุญญากาศเนี่ย เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าสามสิบนาที นะครับหรือนานกว่านั้นได้นะครับ และหลังจากที่เราทำทำสุญญากาศครบนะครับนะครบตามเวลาที่กำหนดนะครับเราก็จะทำการ บรรจุสารทำความเย็นทันทีในขั้นตอนต่อไป นะครับก็นะครับหลังจากที่ นะครับเราครบเวลาสามสิบนาทีแล้วนะครับเมื่อครบสามสิบนาทีแล้วสิ่งที่ต้องทำ นะครับและต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยก็คือหนึ่งเมื่อครบสามสิบนาทีนะครับเข็มของเกจจะลดลงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง หรือประมาณ ลบสามสิบนิ้วประหลอดนะครับเราจะเป็นไง เราจะปิดเกจนะครับนะปิดเกจให้สุดนะครับนะปิดเกจให้สุดแล้วหยุดเครื่อง vacuum หรือหยุดเครื่องทำสุญญากาศ และขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการบรรจุสารทำความเย็นทันที ครับสำหรับการ ทำสุญญากาศก็คงจะนะครับสิ้นสุดคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการบรรจุสารทำความเย็นสวัสดีครับ